ห้ามทำร้ายท่านนักบุญเด็ดขาด
เฮ้อ
ใช่เขาเป็นคนช่วยพวกเราเอาไว้ ท่านนักบุญ ถอยออกไปซะ
พี่ครับบรรยากาศมันดูแปลกๆนะ เรื่องการแก้แค้นเรารอไปก่อนก็ได้ หลังจากเรื่องนั้นผ่านมาฉันก็ตามหามันตลอด
หา เอ๊ะ ทำไมเอลฟ์นั่นถึงมาอยู่ที่นี่ โอ้โห เหมาะเลยนี่หว่า
เปิดเผยตัวตนออกมาแล้วตอบคำถามของเราซะ บีแอใจเย็นก่อนสิ
ฉันว่าคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฉันจะบอกเพราะแค่พวกเธอสองคนเท่านั้นนะ ฮะ ความจริงแล้ว ฉันเป็นผู้ตรวจสอบลับภายใต้การปกครองของบาทหลวงผู้ศักดิ์สิทธิ์
ว่าไงนะ จริงงั้นเหรอ ไร้สาระฉันไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้มาจากบาทหลวงผู้ศักดิ์สิทธิ์เลย คุณมีหลักฐานอะไร
นี่เป็นหลักฐานเพียงพอไหม เขาคือของจริง ท่านนักบุญ หา
5 2 รวมเป็น 7สำเร็จโจมตีด้วยพิษ เอื้อพี่เป็นอะไรไป ร่างกายของฉัน
ฉันตามพวกนี้มาตลอด
ต้องขออภัยด้วย
เอลฟ์โคนาโจรที่ชั่วร้าย
ไอ้บ้าไอ้ โครนาแม่มดแห่งพิษงั้นเหรอ
ใช่แล้วผู้ชายที่อยู่ข้างๆก็เป็นพวกของเธอ ตอนที่ฉันไล่ตามพวกเขาฉันก็มาอยู่ที่นี่และฉันก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อชาวบ้านที่ทุกข์ทรมานได้ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจที่จะช่วย เพราะมันเป็นภารกิจลับฉันไม่สามารถเปิดเผยมันได้อย่างง่ายดายฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรนะครับ ผมต่างหากครับที่ผิดผมต้องขอโทษด้วยนะครับเห็นไหมบีแอฉันบอกคุณแล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนร้าย ก็ใช่แหละแต่ฮาเนส เอ๊ะ
เขาโดนริกทำร้ายตอนมาช่วยพวกเรา
อะไรนะไม่เดี๋ยวก่อนสิ
การปกป้องจากฮาเนสคือหนทางที่จะปกป้องเกียรติแห่งพันธสัญญา
เฮ้ ใช่ถ้าเราบอกว่าฮาเนสเป็นคนทำเราจะสูญเสียความไว้วางใจเราไม่มีทางเลือก
ฝากดูแลที่นี่ต่อทีนะ ฉันมีภารกิจอื่นต้องไปจัดการ
ได้ครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเถอะโปรดมอบความไว้วางใจให้เรา ผู้ตรวจสอบลับเหรอมีด้วยงั้นเหรอ ทั้งหมดมันเป็นคำโกหก ขอบคุณนะครับท่านนักบุญลาก่อนนะคะท่านนักบุญ
การช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่ประสบการณ์ที่แย่เสมอไป คิดเหมือนกันใช่ไหมลาม
เมืองเฟสไฟเมืองแห่งการเล่นแร่แปรธาตุ
ลามวันนี้พวกเราได้นอนบนเตียงแล้วนะ หา นั่นเป็นร้านค้าเล่นแร่แปรธาตุงั้นเหรอ หิวชะมัดเลย เยี่ยมบางทีฉันอาจจะขายของได้บ้างไหมนะ
ยินดีต้อนรับ
ผมพอจะขายอะไรให้คุณได้บ้างไหม
สิ่งประดิษฐ์วิเศษเหรอหรือว่าวัตถุล่ะ
ยาปฏิชีวะนะครับพวกมันสามารถปรับตัวเข้ากับพิษได้
ฉันขอดูหน่อย เฮ้อนี่ไม่เหมือนใครทั้งหมดเป็นยาพิษที่ไม่คุ้นเคย พิษพวกนี้อาจจะพบได้ในร้านข้างๆนะร้านที่เชี่ยวชาญเรื่องยาพิษ
ร้านข้างๆหรอครับขอบคุณครับ เราแวะพักที่นี่แล้วกันนะลาม มีใครอยู่ไหมครับ มืดชะมัดเลยเปิดฮาโลดีไหมนะ หา นี่มันอะไรฟะลามนายใช้ฮาโลได้ด้วยงั้นเหรอ แกเป็นสลามแน่ใช่ไหมเนี่ยลาม
เป็นสลามที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
หือเสียงนั่น ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่นี่นะไปกันเถอะลาม
ฉันรู้ตอนที่นายทิ้งเนื้อเรื่องไว้นายได้ยินเสียงเราใช่ไหม
อย่ามีพิรุธแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินซะ
ถ้าคุณออกไปฉันจะเปิดเผยความลับของคุณให้กับทุกคนซะ
ชิซวยชะมัด
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้จะสร้างปัญหาให้หรอกนะ
แล้วมีใครอยู่กับคุณหรือเปล่า
ตอนนี้มีแค่ฉันคนเดียวถ้าฟังฉันฉันจะเก็บความลับเอาไว้
เอาละแล้วเธอต้องการอะไรล่ะ
ฉันต้องการนายมาทำสัญญากับฉันซะ
ว่าไงนะ นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกันตอนที่ฉันกำลังจะโดนทิ้งเหมือนขยะคุณยืนดูเฉยๆเนี่ยนะ
ตอนนั้นฉันทำอะไรไม่ได้เลย แต่ฉันจะให้นายเป็นคนใช้คะแนนทั้งหมด
อย่าพูดเหมือนคุณกำลังช่วยฉันฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ
คะแนนผู้เล่นคะแนนที่สามารถใช้โดยฮีโร่เพื่อให้ได้ทักษะและเครื่องมือ เอ๋นายเปลี่ยนไปจริงๆกล้าปฏิเสธข้อเสนอของพระเจ้า
อย่างที่คิดเสียงนั้นเป็นของพระเจ้าเฮ้อถ้าเหมือนคุณรู้ทุกอย่างจะเล่นเกมแบบนี้ไปทำไมกัน
วีรบุรุษอย่างนายจะกลายเป็นตำนานของเราและให้ความแข็งแกร่งแก่เราแต่ฉันให้ความสำคัญกับความสนุกมากกว่าสิ่งอื่นใด มันสนุกมากเวลาที่อยู่กับนาย
เห็นแก่ตัวชะมัดทำไมไม่ไปหาคนอื่นล่ะถ้าพูดจบก็ไปซะเก็บความลับไว้ด้วยล่ะ
เอางี้เป็นไงฉันจะบอกนายเกี่ยวกับเทพธิดาที่นายตามหาอยู่
เฮ้อว่าไงนะ